สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบ นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้นะคะมาแบ่งปัน ชุดสรุปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนไปรับชมน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ทุกท่านเลยที่มาติดตามรับชม แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกไลค์ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่ๆเวลาที่น้องแอดลงแนวทางนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ของเมื่อวานนะคะฮานอย ของเมื่อวานนี้นะคะ ชุดสรุป ก็โอ้โหพี่ๆเมื่อวานนี้พลาดอย่างละแต้มนะคะพี่ๆเสียใจมากๆเลยเนาะเจาะพลาดอย่างละแต้มนะคะ แล้วก็กลับหัวด้วยนะคะเมื่อวานนี้ให้ให้เก้าสี่แล้วก็เก้าศูนย์นะคะเม็ดเดียวเนาะออกหกสี่ซะงั้นนะคะกลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เมื่อวานให้เด่นที่เก้า ศูนย์ไม่มาเก้ากับสี่นะคะมานะคะเมื่อวานเด่นวิ่งรูดเก้านะคะ ในรอบพิเศษของเราเข้าไปที่สายวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดเก้าเข้าไปที่เจ็ดเก้านะคะพี่ๆดูเจาะให้เก้าแปดโหเก้าแปดดูน้องเอสให้สองรอบนะคะพี่ๆดูเจาะให้เก้าแปดแปดเก้าออกเจ็ดเก้าซะงั้นนะคะพี่ๆเต็มเดียวเนาะก็ยังดีเข้าไปที่สายวิ่งรูดนะคะส่วนรอบอื่นก็หลุดนะคะ มาแค่ตัววิ่งรูดนะคะ ดูเน้นให้เก้าสี่นะคะพี่ดูเน้นเก้าสี่ออกหกสี่นะคะกับหัวซะงั้นนะคะพี่ๆเมื่อวานเนาะผิดอย่างละแต้มนะคะ เสียใจเนาะก็เดี๋ยวมาตามต่อเลยนะคะพี่ๆของวันนี้ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้ได้เด่นที่แปด เจ็ด เด่นที่แปด เจ็ด แล้วก็หนึ่ง วิ่งลูดแปดนะคะ วันนี้ เน้นไปที่แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสี่นะคะ แปดสี่ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะคะพี่ๆตัวเน้นของเราในวันนี้นะคะท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ ตัวหนังสือไม่สวยนะคะพี่ๆขออภัยด้วย กันนะคะวันนี้กันไปที่สี่ สี่หนึ่ง แล้วก็ เก้า เก้าสี่นะคะพี่ๆตัวกันของเรานะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะตามนี้เนาะสามตัวหนึ่ง แปดเจ็ดนะคะเม็ดเดียววันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะแนวทางวันนี้ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ